ทรงกรน ควาใจ เอ่อ เดิน ราชดำเนิน ควาใจวิ่ง ลุมไปนี่ ไม่ใช่เวทีมวย อ๋อ ถ้ากว่าใจยิงปืนทรงประแจ้งปืนอ๋อ เออแล้วจึงจะต้องหมดเจนปมพระเกศา หัวพระเสียน ตาพระเดช ปากพระโอษฐ์ ควันพระตน ให้ของกูพระไม่ตน ไปไหนหมดแล้ว เมียกวางกับตุ้งพระติก เห็นควันนักตั้นไกวใจอยู่ในร่องของ ก็บอกว่าขวางกับตั้นไกวใจ ก็เลยพระโซ่ออกพระอุรา พุ่งพระอุตร ดื้อพระนาพี พระราชแยม องค์ชาติ โอ้ จวมนะเขา องค์ชาติ อันนี้วันก่อนกูขึ้นมังคุด ซอยหมดแดงก็องค์ชาติแก่ตาย กูรูดลงกลับจงพระราชจำเล่นปอบ กูแก่เครียดกันเลยเหล่า ให้ไรไปดู แปลกจริงป่าจ้าเราไอ้เจ๋งนะ คำพูดนี่แหละแปลก ขนาด ตายอาโรกีกำป่าจ้าต่อย ชวันกด ที่วงกด ตึงอาชญากรรม จินไปจนจีบ ถ้าคนรวยรวยเต่าแก่ก็ชินบุญ เต่าแก่แกหมดชินบุญแล้วแกทำบุญมาตะวัน ถ้าคนพี่พี่มันกูไม่เต่งครับหมดเวร จินเวร ตาย จีเบง อย่างคนจีเบงไม่พอเต่งตึง จีเบงเออ ดับคุบ อย่างคนว่าล้นลง ไปแล้วถึงพอตามึงล้นลงแล้ว ยังไปแปลง ขนาดเป้าในกระจายเหมือนกัน พระราชทานเปลืองตะไว้พระเปลือง พระจุ่มเปลือง คนมันเรามอก ฮะ มอก จี แต่ทำไมนี่มันมอกจริง ไปตึงเปิดตู้เบนก็แล้วแย่งรถเพลง ปิดตู้กลองจุดวึม ใจร้อนปลื้อพี่ไม่มีโอกาสได้ยกขึ้นแหลนเลย แต่เดี๋ยวก็ไหนเป้าจอบกูก็ลักกันตายแฮะ มึงไปน้อยกันก็ปิดตู้ไว้แล้วกูแตกขึ้นมาตั้งบนป่วยนู่นนู่น พี่อะไรกันจะยิกเป้ากัน พี่นุ้ยกับพี่แท่งจะต้องเป็นหัวหน้าหนึ่งคนด้วยเป็นหัวหน้าเพื่อ คือ ถ้าใครฉลาดคนนั้นจะได้เป็นหัวหน้าอ่าได้ ไอ้นุ้ยเราทดสอบความสามารถกันห้อง ใต้ปัญหากันอย่าว่างมึงกับกูเออ ใต้มา กูใต้ไอ้ไอ้นี่กูตามว่าปลาได้เอ้ย ไม่อมวอน ไม่โกนหัว พระเอก ปิด และพระอะไรพี่หนุ่ยปลาจึกนานแล้ว แปลกูมึง เออ กูตามไอ้ไอ้นี่เออ ดนใจหนึ่งปานนัดใหญ่ปานปัดลุงปานจังปานกระบี่แล้วตรงไปอยากจะว่าดนใจนี้ไปหน่อยไปภูเก็ตปิด แล้วไปไหนไปหน่อยไม่ไปไหนตังหยวนอ๋อ ผมแปรตายโอ่งกู ข้อต่อไปพี่หนุ่ย ถ้าจมหมดไหวเอาหัวแจตู้เย็นตำพึง เปิดตู้เย็นเอาหัวใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็นโตก เต้าควายแจตู้เย็นเปิดตู้เย็นแล้วควายใส่เข้าไปเดียว ใส่เอาหัวออกก่อน กี้กี้หัวตู้เย็นมึงอ่ะ โอ้ ให้แกแจตั้งหัวตั้งควาย เปิดตู้เย็นเอาหัวออกเข้าไปแล้วเอาควายใส่เข้าไปโตก เต้ามาแจตู้เย็น เปิดตู้เย็นเอาควายออกแล้วมาใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็นโตก มากับเตาแหลนแก้งกันไก่หนา มาปิด ไก่เตา และเตาอีนามาเพื่อแต่เพื่อไม่หนาว่ามาอย่างอยู่ในตู้เย็นมึงไม่ออกมาที่อ่ะอ๋อเออจริงไปเถอะพี่เท่งอ่ะไปอันแปลแล้ว
เรียนพอได้แรงแล้วแรงจริงพอจันอยู่ว่าไงนิดหนึ่งแรงเอาจริง แรงไงเสียเวลา
เดี๋ยวอาจารย์โกรธเรา กี่โกรธที่ตายเราเด้ จักจิตที่แล้วแล้วกูมัดโยนคุดจัง
ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่หนุ่ยครับผมยอมรับครับ
ประธานอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ให้เบอร์เนี้ยต่อเจ้านี่แน่นอนแล้ว
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแน่นอนออก เก้าเจ็ดเจ็ดอาจารย์วะ
เก้าเจ็ดเจ็ดดู เหม็นกันนัดน้อยห้องโบสถ์แทง
อาจารย์ใจเอง
ห้องโบสถ์แทงโอ้ระกังโต๊ด
ถ้าลาการประเรียนลอย
แต่ทำไมออกไอ้นั้นเจียงไหวออกตุดงรักฝัก แล้วแม่นจริงไอ้ของอาจารย์เรา ขนาดเจิมรถเจิมหัวนี่เด็ดขาดเลยของแก เจิมหัวเออเจิมหัวจนนี่โอ้เจิมรถก็ดี ล้านบ่าวกูเจอรถได้สามวันป้ามาให้อาจารย์เจิมจนเจ็ดรุ่น ซอยหยิบแปลงปิดโต๊ะก็แปลงเจิมหัว เหยียดปอเม่นโขไม่ได้เลยแกแกล้งครับ โต๊ะก็ปองเจิมหัวเออ คิดว่าจนปักเดียว ใครจนโอ้ เพื่อนกูป้าไปเจิม ใครไอ้หมอ ไอ้หมอเพื่อนมึงเออป้าเคยจนมาเจิม เรียกว่าเล่นเวียนแต่พอนี่ใจจน ซอยหยิบแปลงพิษกันได้แปลงเจิมรถแต่ตั้งไป กูป้าปืนมาให้แกเจอมายิงแล้วจนแต่ดินปืน นอกโยปลายเปล่าหยัดผมพอยิงโป้ง จนไปใต้ดินหลกปืนนั้นเออ ซอยโต๊ะก็แปลงปองเจิมเลยได้พอแล้วนะ ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนศัก